วิดีโอนี้จะแสดงการแนบคลิปวิดีโอจาก YouTube ไว้ในบอร์ดวัดดาว เริ่มต้นก็ไปที่เว็บไซต์ YouTube ค้นหาคลิปวิดีโอที่ต้องการ จากนั้นก็คัดลอก URL ของคลิปวิดีโอมา แล้วก็ไปที่บอร์ดวัดดาว ป้อนหัวข้อ จากนั้นเมื่อป้อนหัวข้อเสร็จก็ไปที่ในส่วนของการโพสต์ข้อความ คลิกไปที่ปุ่ม YouTube แล้วก็คลิกเมาส์ขวาเลือกวาง เป็นการวาง URL ของคลิปวิดีโอ จากนั้นก็ป้อนข้อความอื่นๆที่ต้องการ คลิกตั้งกระทู้ เพียงเท่านี้เราก็จะได้คลิปวิดีโอที่นำมาจาก YouTube แนบไว้ในโพสต์ในบอร์ดวัดดาวแล้ว